อุ้ยเรียกเสียงกรี๊ดดังมากค่ะ กับแจม-รชตะและเบสท์-รักษ์วนีย์ที่นำทัพนักแสดงจากละครตามหารักที่เธอลืม มาปรากฏตัวในงานวันสนั่นจอค่ะ
นี่แกแน่ใจเหรอว่าจะเจอพ่อแกที่นี่จริงๆอะ
ถ้าจะตามหาพ่อ ก็ต้องเริ่มจากที่นี่ก่อนแหละ
เบสเนี่ยต้องยกให้เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการตามหาคุณพ่อ
อ๋อ คือทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ตามหาพ่อก็ตามหาแม่ค่ะ
พ่อหาย
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องไปรอลุ้นว่าตามหาใคร เพราะตามหารักเราไม่ได้เฉลยว่าเราตามหาใคร
พฤติกรรมคุณนี่มันเป็นพวก love scammer ชัด
จะให้จะเป็นมิจฉาชีพให้ได้เลยใช่ไหม
ๆงั้นก็พูดมาสิ เข้ามายุ่งกับพ่อผมทำไม เขายกย่องว่าให้เป็นเจ้าหญิงแห่งการตามหาพ่อแม่
ก็น้อมรับค่ะ เพราะว่าชีวิตจริงก็ตามเหมือนกัน ตามหารักแท้ตามหารักแท้
อ๋อ โอ้ย
บ้า
เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าหนู
อะไรเนี่ยนี่เธอเป็นใครอะฮะมายุ่งอะไรสามีฉัน
ก็ที่สุดอยู่นะคะเรื่องนี้ แต่เป็นอะไรที่มันเหมือนกับว่ามันก็ต้องมีอะไรที่เก็บอยู่ในใจ แล้วก็ character ก็ คนละแบบกับที่ผ่านๆมา
เรื่องนี้พี่กัปตันจะรันทดอะไรอยู่ไหมคะ
รันทดเหรอครับ
ที่สุด
ไม่น่ารอดไม่น่ารอด
ทุกอย่างมันต้องมีมูลครับทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป มันจะเป็นความรันทดที่ มันก็ไม่ถึงกับ
ขนาดนั้น
ขนาดนั้นแต่มันก็ ไม่ดูไม่ได้อ่ะ
ถึงเมียกับลูกลุงจะไม่อยู่แล้วอะ แต่ลุงก็ยังคิดถึงเขาไม่มีวันลืมเลย
ข้าวข้าวเป็นอะไร นั่งก่อนนั่งก่อน
ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่
เห็นหน้าพวกเราก็น่าจะได้รับความสนุกความบันเทิง แล้วก็ได้เห็นฝีมือการแสดงของพี่ๆทุกท่านก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับกับละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมนะครับผมพวกเราสองคนเคมีดีแน่นอนฝากด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ
ครับ